มาตามคำขอค่ะถามมาเนาะว่าเฮ้ยแล้วภาคต่อเราทำยังไงล่ะพี่
ถ้าเจอต้นเน่าแล้ว
จำได้ไหมใบเหลืองใบเหลืองจากแกนกลางอ่ะพี่เก้
ใช่
ลุยเลย
ในคลิปที่แล้วครับก็มีสองเรื่องเนาะก็คือใบเหลืองที่ยังไงที่แบบอันตรายกับไม่อันตรายเนาะก็คลิปแรกอันแรกก็คือใบเหลืองที่แบบเหลืองจากกระดูกกลางใบแล้วกระจายออกด้านนอกเนาะก็จะเป็นลักษณะการติดเชื้อซึ่งอันนี้อันตรายซึ่งต้องแก้ไข
นี่
เร่งด่วน
อยู่ในต้นนี้นะคะในคลิปก่อนเนาะ
นะอยู่ในต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ครับเป็นลักษณะการเหลืองจากขอบนอกเข้าด้านในเนาะก็เป็นลักษณะการแบบเหมือนจะทิ้งใบเรื่องของสารอาหารไม่เพียงพอค่ะธาตุหลักธาตุรองหรือ มันเกิดจากหลายสาเหตุเหมือนกันที่บางทีแค่ความชื้นไม่พอก็ทำให้เขาสารอาหารไปเลี้ยงไม่พอแล้วเขาก็เริ่มทิ้งใบล่างเพื่อประคองเหลือใบไว้ให้สมดุลกับรากที่เขามีกับความชื้นสัมผัสที่เขาได้รับเนาะก็เป็นหลายสาเหตุเนาะอันนี้ต้องไปดูแต่ตอนนี้ต้นนี้เขาก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้วล่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเจอเคสนี้วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นคือถ้าเป็นลักษณะของการขาดธาตุอาหารลักษณะวัสดุเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าความชื้นไม่เพียงพออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เบื้องต้นลองเปลี่ยนวัสดุก่อน
อืม
ก็จะเป็นแนวทางที่ครอบคลุมแล้วกันแล้วก็ไปดูแลไม้ปั้นใหม่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะไม้ก็จะฟื้นตัวได้เร็วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้นะครับแต่ส่วนเนี้ย เรื่องของอันนี้ต้องแก้ไขคือหนึ่งจริงๆเราควรจะต้องรื้อเปลี่ยนวัสดุเลยอันนี้เดี๋ยวผม
มาลุยกันเลยจ้ะ
อันนี้ผมไม่ทำเนาะอันเนี้ยจากที่เห็นนะครับตอนนี้เริ่มลามไปหน่อข้างๆละ
ไหนขอดูวิธีการลามของเขาหน่อยค่ะ
เนี่ยหน่อข้างๆเริ่มมีอาการคอพับแล้วเห็นไหมครับหน่อที่ติดกันนะ
อ๋อ
แสดงว่าเชื้อเริ่มเนี่ยติดลามไปติดหน่อ
นี่จากใบนี้
เดี๋ยวหั่นดูน่าจะเห็นแผลในการ ที่เกิดอาการโคนเน่าเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูวิธีการแก้ไขในสไตล์ของพี่เก้หรือในสไตล์ของสวน Forest Hut Garden นะคะถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะจัดการยังไง
ผม โอเคอันนี้มีทิ้งรากเนาะ
อ๋อ
โอเคเริ่มเห็นไหมเริ่มมีแต่ตอนนี้ ต้องดูว่าเขาแก่หรือยังเนาะ เดี๋ยวไม่เป็นไรวางก่อนอันนี้แต่ต้นนี้ต้นที่มีชัวร์ๆเนี่ยคือต้นนี้นี่เห็นไหมครับคือยอดล้มไปละ
ยอดล้มใช่ไหมคะ
ยอดล้มไปแล้วเนี่ยเห็นไหมครับนี่
ลักษณะยอดล้มเขาจะเป็นยังไงอ๋อเข้าแกนเลยค่ะพี่ๆ
เนี่ยครับก็คือ ใช่
เข้าแกนเลยค่ะ
เห็นไหมครับตัวนี้แต่เชื้อดูแล้วก็ไม่ได้ลามแบบเร็วนะครับไม่ได้ว่า
ไม่ได้รุนแรงนะ
ใช่ครับ
และดูเหมือนมีหน่อที่เขาพยายามที่จะเข้ามาอีกนะพี่เก้เห็นไหมคะ
ใช่ ตอนเนี้ยถ้าในสภาพแวดล้อมช่วง นี้ถ้าไม่ได้ซีเรียสมาก เราถ้าตัดแล้วไม่เห็นแผลเนี่ยจริงๆก็สามารถป้ายยา ไปได้เลยเนาะใช้ยา
แต่ต้นนี้เห็นนะเห็นนะเข้าแกนเห็นไหมคะ
ใช้ยาดูดซึมอะไรก็แล้วแต่ที่รักษาจากภายในก็ได้เนาะ ในการตอนเนี้ย หรือจะทายาปิดแผลอะไรก็ได้นะครับปิดไปถ้าสภาพแวดล้อมไม่ได้เอื้อกับการเกิดเชื้อราก็มีโอกาสที่เขาจะไม่เจริญเติบโตต่อได้เหมือนกันแล้วเชื้อไม่ลามต่อได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่เชื้อแบบลักษณะ เน่านิ่มกำลังลามนะครับ แต่ตอนเนี้ยสิ่งสำคัญก็คือถ้าจะเอา make sure จริงๆแนะนำว่าควรจะรื้อแยกเลย
จริงๆพี่เก้ตั้งใจจะเปลี่ยนวัสดุใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเชื้อก็มีอยู่ในวัสดุเหมือนกันเนาะถ้าเราไม่ได้ make sure เรื่องนี้เนาะว่าสภาพแวดล้อมเราเหมาะไหมอะไรเงี้ยหรือวัสดุ
ลองรื้อเลยค่ะพี่เก้ก็ดีเหมือนกัน
มาเสื่อมไหมมีเชื้อในวัสดุไหมเงี้ยครับจริงๆก็คือรื้อได้เลย โอเคอันไหนที่ติดเชื้อก็แยกออกไปเอาไปแช่ยาช่วยเตรียมเบตาดีนให้หน่อยครับจะใช้ยาตัวไหนก็ได้เนาะที่เป็น
คลิปนี้พี่เก้จะใช้เบตาดีนโอเค
เนาะแค่เบตาดีนในการ ตอนนี้ผมจะใช้วิธีการหักนะครับดูว่ามีติดเชื้อตัวไหนไหมตรงนี้
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
ยังหน่อตัวหน่อนึงก็มีติดเนาะโอเค
คือสุดท้ายแล้วอ่ะอันนี้สรุปแบบกลางคลิปนิดหนึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเจอแบบเนี้ยรื้อรากเปลี่ยนวัสดุเลย
ใช่ เนาะ แล้วก็ควรจะแช่ยาก่อนจะลงปลูกใหม่นะครับ
อ๋อแช่ยาก่อนจะลงปลูก
ส่วนตัวจะใช้วิธีการเอาไปชำทรายก่อนเพื่อให้เชื้อให้เกิดไม่เกิดสภาวะที่เชื้อเดินได้ง่าย อยู่ในอินทรีย์สารที่เป็นตัวเร่งเชื้อเนี่ย ก็จะ safe ขึ้นไปอีกนะครับ
หมายถึงว่าอยู่ในอินทรีย์อยู่ในวัสดุที่ไม่ใช่อินทรีย์สารมันก็จะ
ในการ ใช
safe ขึ้นอีก
่จะ safe ขึ้นอีกเนาะในการที่จะทำให้ไม้ต้นนี้ไม่ติดเชื้อต่อเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าไม้ตัวเนี้ย เขามีการติดเชื้อจากภายในมาก่อนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น
ซึ่งในทรายความหมายพี่เก้ในทรายก็คือเป็นวัสดุที่ไม่มีอินทรีย์สารแหละ
ใช่ หรือถ้าใครไม่ได้ซีเรียส ก็ทำดูก็ได้เนาะแต่ก็จะมีความเสี่ยงสำหรับผมมองว่ามันมีความเสี่ยงสูงกว่า
พี่เก้มองว่าเสี่ยง
เนาะแต่
ขอดูลำต้นหน่อยสิ
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแบบ make sure 100% นะครับแม้กระทั่งชำทรายถ้าเชื้อเขาลามต่อสภาพแวดล้อมเอื้อต่อเชื้อเขา ก็สามารถเน่าต่อได้เหมือนกันเนาะโอเค
ก็เดี้ยงเหมือนกัน
นี่เห็นครับจริงๆควรจะเอาออกให้หมด
เนี่ยขอชมหน่อยได้ไหมคะพี่
นี่ครับเห็นไหม ควรจะ
ดำๆในแกน
เอาออกให้หมดนะครับ
อุ้ยเขาลงลึกอยู่นะ
ฮะเหมือนแกนผุไปแล้วเนาะ
ใช่
โอเค อันนี้ควรจะเอาออกให้หมดนะ
พอไล่ได้อยู่ พอไล่ได้อยู่ดูดิลงไปอีกไหม
โอเคยังไงก็ปาดให้เห็นเนื้อขาวๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนาะ
ปาดในส่วนของชิ้นส่วนที่มันลามมาออกให้หมดนะคะ
ใช่ ใช่ให้หมดครับเนาะ จะได้ไม่ลามต่อเนาะโอเคตอนเนี้ย เหมือนเดิมถ้าเกิดรากมันเยอะเกินจำนวนใบเหลือน้อยผมจะตัดทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บรากไว้เยอะเพราะว่าใบพื้นที่การคายน้ำมันน้อยลง
เพราะเราแยกต้นเขาออกไปเยอะแล้ว
มัน ใช่ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการช้ำน้ำแล้วยิ่งเมื่อไหร่ที่ไม้ช้ำน้ำนั่นแหละครับจะเป็นการที่ทำให้เชื้อลามต่อได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องมีการควบคุมความชื้นพอสมควรเหมือนกัน ต้นนี้มีอาการนี่ครับอีกอันหนึ่งอันนี้ต้นนี้มีอาการหน้างอคอหักซึ่งต้นนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเนาะ
ขอชมหน่อยค่ะ เฮ้ยจริงๆพี่ๆหลายคนเขาก็เจอเหตุการณ์นี้เยอะนะทักมาถามเยอะนะ
เนี่ยถ้าหน้างอคอหักเงี้ยครับ
ใบหน้างอคอหัก
นั่นแหละครับนี่คืออาจจะมีการมีทิ้งรากหรือมีติดเชื้อภายในเพราะฉะนั้น เราเช็คเอาออกมาเช็คดูดีกว่าไม่ชัวร์ตัวนี้ อาจจะมีข้างใน หรือก็อาจจะไม่มีแค่ทิ้งรากเฉยๆเนาะ เพราะอาจจะเป็นผลกระทบจากหน่อที่ติดเชื้อนั้นโอเค แล้วก็มีจริงๆเห็นไหมครับต้นนี้มีอาการหน้างอคอหักเนาะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่ๆเห็นไม้ในสวนที่เป็นไม้ในกลุ่มเสน่ห์จันทร์ถ้าเรารู้สึกแหละว่าหน้าใบเขาเปลี่ยนไปอ่ะเขาหน้างอคอหักก็ให้รู้ไว้เลยว่าข้างในเริ่มแล้ว
ใช่ ใช่ครับเนี่ยครับเนาะลักษณะเหมือนคอพับลงแล้วใบทิ่มลงใบยอดทิ่มลงอย่างเงี้ยนี่คือไม้มีอาการละ เนาะจะมากจะน้อยต้องดูอีกทีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เก็ตเลย นี่ต้องฝานออก
นี่โอ้โหหนักลึกเลยโอเค
โอ้ยลึกอ่ะเอ้ยหนิงว่าต้นนี้
ต้นนี้ก็อาจจะไม่
จำหน่ายทิ้งเลยพี่เกโอ
โอเค้เนาะอาจจะไม่ไหวแล้วต้นนี้
ใช่ค่ะโอ
เข้าหูด้วย
้จำหน่ายทิ้งเลยค่ะ
โอเคจริงๆก็อันเนี้ยเดี๋ยวหน่อยังอยู่ชิ้นตาตัด เนาะจริงๆใคร
แต่จริงๆเราก็ไม่เก็บแล้วล่ะเอาจริงถ้าลองชำไว้ค่ะแบบว่า
อ่า อ่า
จำหน่ายทิ้งแล้วแหละไม่ได้ซีเรียสนะคะ
อ่าโอเคเนาะ
อ
อันไหืนที่มีรากเสียก็ควรตัดออกนะครับเพราะว่าก็เป็นที่สะสมเชื้อโรคเหมือนกันเนาะโอเค
ม อืม
อันนี้อันนี้เดี๋ยวไปชำต่อได้แต่ควรจะแช่ยาเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างก่อน อันไหนแช่อันนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าแจ้งวิธีการแช่ยาเลยค่ะคลิปจะได้กระชับด้วยค่ะพี่เก
จริงๆถ้าใครจะใช้ตัว ตัวนี้ใครจะใช้พวกเมทาเล็กซิลใช้ยาฆ่าเชื้อราต่างๆฆ่าเชื้อแบคทีเรียเงี้ยใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ตามโดสที่เขาให้ใช้แหละอันนี้ผมใช้เบตาดีน
10 หยด
50 หยดต่อน้ำ1แก้วเนาะแช่ 10 นาที
โอเคเบตาดีน10 หยดนะคะต่อน้ำ1 แก้วเบตาดีนยาทาแผล
ใช่ครับตัวนี้ก็
คนเนี่ยแหละค่ะ
ฆ่าทั้งเชื้อราและแบคทีเรีย เนาะโอเค อันนี้ <laughs> อันนี้เนาะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้เดี๋ยวเขาไม่มีใบเนาะเดี๋ยวผมจะตัดออกทำเป็นแบบชิ้นตาเลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้ารากเยอะยังไงเขาก็ทิ้งอยู่ดี เวลาเราชำ โอเค
จริงๆพี่หลายๆคนบางทีเขามองว่าเฮ้ยการที่รากเยอะจริงๆมันไม่ดีกว่าเหรอพี่เก้เพราะว่า
ใช่
พอรากเยอะเขาก็ดึงสารอาหารไปช่วยไอ้หน่อนี้ได้ไงทำไมต้องตัดเยอะขนาดนี้อ่ะ
จริงๆจะบอกว่ารากมีหน้าที่ดึงความชื้นขึ้นไปเนาะพอเวลาเขาดึงความชื้นขึ้นไปแล้วเขาระบายออกไม่ได้เขาก็จะเกิดสภาวะช้ำน้ำแบบช้ำน้ำใสแล้วก็ทิ้งรากเนาะ แล้วก็ทิ้งรากก็จะทำให้เกิดยิ่งเกิดว่าเกิดจุดที่รากเน่าแล้วจุดที่ให้เชื้อลามเข้าไปได้ง่ายมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นบางทีถ้าไม้ยังไม่ได้มีใบหรือใบยังไม่ใกล้กลางเนี่ยครับการเก็บรากไว้เยอะหรือใบรากมากเกินความสมดุลของใบเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่เนาะ
อืม อืม
โอเคเพราะอย่างเงี้ยยังไงถ้าเราคุมความชื้นแล้วเราประคองรากไว้ได้ตรงเนี้ย
เข้าใจค่ะ
ก็เพียงพอที่จะเลี้ยงรากพูดแค่นี้ก็เพียงพอที่จะเลี้ยงหลอดนี้
และชิ้นตาเขาก็มีพลังงานที่จะดันออ่กมาด้วย
เนาะ ใช ใช่ถึงไม่มีรากเขาก็ยังเจริญเติบโตได้จากพลังงานชิ้นตาเนาะ
อืมเข้าใจค่ะ
โอเคอันนี้ก็แช่เนาะ
แช่น้ำอย่างนี้เลยแล้วสรุปเลยก็คืออันนี้พี่เกก็คือจะเลือกในการชำทรายเป็นทรายหยาบก่อสร้างแบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ในทรายสักประมาณสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์ดูอาการ
รอจนใบเปิดใบใหม่นั่นแหละครับ
อ่า
ดูว่ามีรากแข็งแรงเหมือนชั้นปกติแหละเนาะ
แล้วเราก็ลงวัสดุปลูกได้เลย
ใช่ เนาะจะบอกว่าจริงๆที่ ทำเนี่ยครับมันไม่ได้มีอะไร100%หรอกในการแก้เนาะผมก็แก้ตามสไตล์ผมนะครับถ้าใครมีวิธีดีๆก็ลองแนะนำมาได้เนาะถ้าผมเนาะโอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่เก้ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็
ครับ
แชร์ไปดูเก็บไว้ได้นะคะแล้วก็ใครมีปัญหาที่รู้สึกว่าอยากจะได้คำตอบนะคะอาจจะเป็นแนวทางนะอาจจะไม่ใช่100%นะคะ
ใช่
ก็ลองพิมพ์คำถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่เก้
ใช่ครับ